สวัสดีจ้าน้องโนลูกหลาน มื้อนี้ช่องแม่ยายน่าน มาทักทายคือเก่าค่ะ บ่ได้ทักทายหลังจากห่างหายกันไปโดนไปนาน คิดฮอดคิดถึงเด้อค่ะ มื้อนี้สิมาหมกหม้อเครื่องในไก่จ้ะแบบอีสานบ้านเฮา ใส่หอมหลายๆผักอีตู่หลายๆ ดับคาวตำตะไคร้ใส่ นานๆเฮ็ดกับข้าวทีค่ะ เพราะว่ามือแม่บัวบ่ค่อยดีปานใด มันจะเป็นแบบเชื้อรา ถืกน้ำหลายก็บ่ได้นะคะ นี่แหละจ้า ตักออกมาแล้วหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้แหละจ้า สำหรับผู้ใดอยากได้สูตรก็ทักเข้ามาในช่องแม่ยายน่าน The Family นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่ยายน่าน The Family ด้วยนะคะ ยังบ่ทันได้ผ่านเลย ยังบ่ทันได้เป็นยูทูบเบอร์เลย อยากเป็นยูทูบเบอร์ตอนแก่สิได้เป็นบ่น้อ กะบ่มีหยังหลาย เข้ามาทักทายกัน แค่นี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าสิมาเฮ็ดอีหยังให้เบิ่งก็จั่งคอยถ้ารับชมกันต่อไป